มาดูเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ ประเด็นเศรษฐกิจเรื่องของแรงงานไทยครับ ภายใต้ความเปลี่ยนแปลงของโลก โลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ อะไรที่เราคิดไม่ถึงก็มักจะเกิดขึ้น
ค่ะ
สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยกี่ปีแล้วเนี่ย2 ปีแล้ว
อืม
นะฮะเกิดขึ้นมาแล้วก็เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยความไม่สงบตามแนวชายแดนแล้วก็เรื่องของประเทศเพื่อนบ้าน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องจับตามอง
ค่ะ
เพราะการค้าการขายของเราเนี่ยแน่นอนแล้วครับ การค้าชายแดนแล้วก็การพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้าน เป็นเรื่องที่เราทำเป็นปกติเป็นการค้าการขายบ้านพี่เมืองน้องกัน
ค่ะ
เมื่อเกิดเหตุความไม่สงบหรือว่านโยบายในแต่ละประเทศที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเราเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็จะกระทบกับเราบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกณฑ์ทหารในเมียนมานะครับที่เขาบอกว่ามีการบังคับเรื่องของการเกณฑ์ทหารผู้ชายผู้หญิง
ค่ะ อืม
นะฮะก็ทำให้คนเมียนมาเนี่ย หนีตาย มาจากที่โน่น
ค่ะ
ทะลักกันมาเป็นแรงงานไทย
อืม
นะฮะแรงงานต่างด้าวนั่นเองนะครับรวมถึงปัจจุบันนี้เรื่องของ AI ที่มาแทนมนุษย์นะฮะ
ใช่
สองประเด็นนี้ส่งผลอย่างไรกับเศรษฐกิจไทยนะครับ พูดคุยกันครับกับดร.ธนิต โสรัตน์รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์มองเป็นโอกาสหรือว่ามองเป็นความเสี่ยงคะเนี่ยเมียนมาเขาบังคับเกณฑ์ทหารนะคะ
มันก็อยู่ที่ เรามองนะ
ค่ะ
คือมันก็เป็นได้ทั้งความเสี่ยงและก็โอกาส นะครับ คือก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องมองก่อนว่าแรงงานเมียนมาที่อยู่ใน ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มีประมาณ2 ล้าน ประมาณ2 ล้านกว่าคน
ครับ
นะประมาณ2 ล้านกว่าคนนะครับ 70% ของแรงงานต่างด้าวทั้งหมดนะ อันนี้ต้องเข้าใจว่าเป็นกลุ่มใหญ่มาก แล้วเขาก็ยังมีพลเมืองที่พร้อมจะมาทำงาน เป็นคนหนุ่มสาวใช่ไหมแต่นี้ประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเรายังในจากนี้ไปใน10 ปีข้างหน้าเนี่ย นะครับ เราเข้าสู่สังคม High Age Society นะ Complete ด้วยนะ Complete High Age Society เนี่ย
ค่ะ
สังคมสูงวัยสมบูรณ์เนี่ยนะ คนอายุ 60 ขึ้นไปเนี่ยกลายเป็นคนกลุ่มใหญ่ของประเทศเป็น1 ใน 5ของประชากรเราใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ไอ้ที่จะเอา AI Automation มาเนี่ย มันก็ไม่ได้เร็วอย่างที่เราคิด SME อะไรก็ยังเข้าไม่ถึง นะครับ เรายังต้องใช้อุตสาหกรรมหรือบริการที่ต้องใช้คนจำนวนมากอยู่ นะเกษตรปศุสัตว์ประมง ส่งออกพวกนี้เนี่ยนะฮะ มันต้องใช้คนเนี่ยนี่เราต้องมองอย่างนี้ใน10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราพูดข้อเท็จจริงอะนะคุณบอกคุณจะไปใช้ automation อะไรเนี่ย นั้นเรามองไปว่า มันก็ต้องใช้คนนะไอ้คนของเราไม่มีแล้วอะนะคนเกิดเราก็น้อยลง นั้นประเด็นก็คือว่า เราก็ต้องมาดูว่ามันเป็นทั้งแรงงานเมียนมาเนี่ยที่เขาใกล้ไทยที่สุดเนี่ย นะเขาก็เป็นทั้งความเสี่ยงความเสี่ยงก็คือว่า เรื่องความมั่นคงใช่ไหมถ้าคุณคุมไม่ได้ก็นะแล้วก็เราก็เป็นเรื่องของกระบวนการสีเทา
ฮะ
ที่อยู่ในเนี้ยใช่ไหมอันนี้เป็นความเสี่ยงของเรา แต่ในโอกาสเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยทำไมเราจะเอามาใช้ประโยชน์ในเศรษฐกิจของเรา
อืม ค่ะ
ใช่ไหมแต่นี้ตอนเนี้ยเป็นจังหวะที่ดีมันก็มองได้สองแบบนะที่เขาหนีตายกันเข้ามาประเทศไทยวันนี้คือเรื่องของการเกณฑ์ทหารเมียนมาเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
นะครับเนื่องจากผมเป็นอดีตเลขาธิการสภาธุรกิจไทย เมียนมาเนี่ยก็มีข้อมูลแล้วก็เช็ค จากทาง ที่ย่างกุ้งที่อะไรเนี่ยเนื่องจากผมมีสำนักงานอยู่ที่นั่นด้วยเนี่ย คือเวลาเขาเกณฑ์เนี่ยเขาไม่เหมือนเรานะไปเกณฑ์มีศัสดีมีอะไรเขาไล่จับตามบ้านเลย
โอ้ครับ
นะ
ค่ะ
ไปตามบ้านช่องเลยเนี่ยนะแล้วก็มีรถนะหนุ่มสาวหน้าตาหนุ่มสาวขอดูบัตรประชาชนขอดูจับขึ้นรถเลย
เออ
อืม
แล้วก็ไม่มีเงินเดือนฝึกทหารเลย
ฮะ
ใช่ไหมอันนี้มันลักษณะของเขาแบบนี้เนี่ยแล้วก็ตอนนี้ทั้งย่างกุ้ง ที่ผาอ่างนะครับ ที่เมียวดีที่อะไรต่างๆพวกนี้รวมไปถึงแถวอะไรอะสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้คนตื่น ตระหนกหมดนะพ่อค้านักธุรกิจ ก็หนีก็ออกนอกประเทศย้ายทรัพย์สิน เป้าหมายคือเมืองไทยโดยสถานทูตเราถึงเต็มหมดเนี่ยมาขอวีซ่าจริงเมียนมาเนี่ยเขาไม่ต้องขอวีซ่านะ
ฮะ
แต่เขากลัวว่าถูกคัดกรองที่สนามบิน
ฮะ อืม
เขาเลยมาขอวีซ่า ใช่ไหม รู้สึกสถานทูตเราต้องมีบัตรคิวนะล่วงหน้ากัน 4-5 วันเลยอะ
ฮะ
เป็นทุกวัน ใช่ไหม นั้นภาพของพม่าเขาอย่างนี้อีกอย่างตอนนี้พม่าเขา ของแพงมาก คนแทบจะ เดือดร้อนว่างงานเศรษฐกิจพัง การลงทุนหาย ของแพงหมดเพราะตามคือพม่าเนี่ยเขาพึ่งอยู่3ประเทศนะหลักๆเรื่องสินค้า เข้ามาอุปโภคบริโภคเนี่ยนะครับทั้งเหนือก็จีน ใช่ไหมแถวเหล่ากายอะไรที่ถูกยึดไปเนี่ยนะตรง
ฮะ
ค่ะ
ข้ามเป็นก็เรียก มูเซ เป็นเส้นทางการค้าหลักของจีนเข้ามานะทางตะวันออกเนี่ย หลักๆของเราก็คือที่แม่สอดเนี่ยเป็นด่านหลัก นะครับข้ามไปก็เมียวดีแล้วก็ไปเมืองผาอ่างเข้าไปย่างกุ้งก็ประมาณสัก 300-400 กิโลเมตรนี่ก็เส้นทางหลัก นะครับอีกเส้นทางหนึ่งตรงรัฐยะไข่ นะ ตรงเมืองมูเซแล้วก็ข้ามไปเป็นมณีปุระอะไรของเนี่ยอันนี้เป็นเส้นทางหลักของอินเดียที่สินค้าเข้ามาไอ้เส้นทางสามทั้งเส้นทางขนาดนี้เนี่ย มันพบกันฮะ
อืม
เห็นไหม
ครับ
สินค้ามันเข้ามายากแล้วก็แพงอย่างทางแม่สอดเมียวดีเนี่ยปกติค่าขนส่ง 20,000 เนี่ยกลายเป็น 6-7 หมื่นเลยนะ ต่อเที่ยวนะฮะนั่นราคาของนอกจากขาดแล้วแพงแล้วมันก็เลยทำให้คนเขาอยู่ยากอย่างนี้ดีกว่ามันก็ทะลักเข้ามา
ครับ พอทะลักเข้ามาแบบนี้เราจะทำยังไงครับที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของเราครับ
นี่ไงรัฐบาลต้องชัดเจนไงเพราะนโยบายต่างด้าวของเราเนี่ยมัน อิลักอิหลันนะไม่รู้จะพูดยังไงนะใช่ไหมเราก็ยังมองว่าเขามาแย่งงาน
ฮะ ฮะ อืม
ใช่ไหม นะมันขึ้นบางเวทีบอกเมียนมามันแย่งงานเราจริงมันเขาทำงานคนละแบบกับเรา
ครับ
ใช่ไหม อย่างในงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขาก็มาอยู่ในอุตสาหกรรมแถวแปรรูปอาหาร
ค่ะ
ครับ
นะครับ นะปลากระป๋องกับรสผลไม้แปรคนไทยไม่ทำมันเปียกแฉะนะ
ฮะ
ค่ะ
ผมอยู่ในธุรกิจทำปลากระป๋องเนี่ยมันยืนอยู่ทั้งวันนะวันหนึ่ง12 ชั่วโมงอะ
ฮะ
นะคุณต้องยืนอยู่แล้วพื้นก็แฉะ นะแกะก้างปลาแกะอะไรพวกนี้เนี่ย3
อืม อืม
วันแรกไปทำงานเนี่ยเป็นไข้เลยนะหมายความว่ามันยืนทั้งวันเนี่ยนึกออกไหม
โอ้ครับ
ค่ะ
นะคนไทยเราไม่ทำปอกสับปะรดเนี่ยมือเปื่อยเลยอันนี้พูดตรงๆ
โอ้ครับ
ใช่ไหม นะ แล้วก็มาอยู่ในเกษตรอย่างกรีดยางอย่างเงี้ยคนไทยกรีดไม่ตื่นตี 4ไม่มีแล้ว
ครับ
อืม
ใช่ไหมแล้วเราก็ยังบอกว่าเราเป็นยางเบอร์หนึ่งของโลก
อา
ถูกต้องไหม
ครับ
ใช่ไหมเราจะเป็นยางเบอร์หนึ่งของโลกเราจะเป็นเมืองแป้งมัน นะไอ้แป้งมันสำปะหลังก็ใช้คนนะเราบอกว่าต้องทำอ้อยแปรรูปเป็นไบโออะไรพวกนี้เนี่ย นะแต่คุณอย่าลืมว่าอ้อยมันใช้คนตัดนะมันก็มีเครื่องจักรแต่ก็ยังมีคนคือ ประมงอย่างเงี้ยปศุสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนี่ยมันใช้คนทั้งนั้นน่ะ
ฮะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยแล้วเราคนแก่คนก็ไม่มีคนหนุ่มสาวก็น้อยนะ มันควรจะมียุทธศาสตร์แล้วแหละว่าจะเอาแรงงานต่างชาติเนี่ย มาเป็นประโยชน์อย่างมาเลเซียเนี่ยเขามียุทธศาสตร์ชาติเลยนะเขาเอาคนมาจากบังคลาเทศจากอินโดนีเซีย ญี่ปุ่น นะครับอิสราเอลเดี๋ยวนี้สวีเดนอะไรพวกนี้เนี่ยเขามียุทธศาสตร์หมดเพราะว่าคนเขาไม่มีไงฮะ
ฮะ
เนี่ยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเราพูดแต่สังคมสูงอายุสูงอายุ เราไม่บอกเลยว่าคนของเราอนาคต ไอ้คนที่มันต้องทำงานเอามาจากไหน
อืม ครับ
ใช่ไหม แล้วคนรุ่นใหม่ก็ไม่มีลูกเลยนะ
ฮะใช่ครับลดลงลดลงฮะประชากรหนุ่มสาว
ใช่ใช่ใช่อันนี้เรามองไป10 ปีข้างหน้าเนี่ยลำบากนะ
อืม
ต้องชัดเจนฮะว่านโยบายตรงเนี้ยมันจะเอาอย่างไงชัดเจนเลย
อา
วางเป็นระบบเลยจะไปมองเขาเป็นศัตรู
ครับ
แต่เราจะควบคุมเขาอย่างไง
เออ
ใช่ไหม
ครับ
นะ
ให้อยู่ในระบบแล้วก็ไม่แย่งอาชีพคนไทยก็ไปทำเติมเต็มในส่วนของอาชีพที่คนไทยไม่ทำฮะ
ใช่ใช่ มันไม่แย่งอยู่แล้ว คนแย่งจริงก็คือคนจีน
ค่ะ
อ๋อครับ
ไอ้นี่ก็มาทำค้าขายเลยแล้วเปิดเลยนะเปิดเสรีมาพร้อมกับนักเรียน
อืม
นะเดี๋ยวนี้เด็กจีนมาเรียนตาม เมืองไทยหมดแล้วก็เอาพ่อแม่มาด้วยมาค้าขายก็ดูนี้ไปทุกท่านทุกย่านเลยนะ
อ๋อใช่ฮะ ฮะ
ไอ้นี่น่ากลัวน่ากลัวมากๆมาแย่งเลยอ่ะมาแย่งอาชีพของจริงเลยอ่ะ
อืม นะฮะ
ใช่ไหมแต่พวกนี้เข้ามาเขาไม่ทำเหรอใช่ไหม นะครับมันแล้วเราก็หมายความว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยเราก็ใช้ประโยชน์เขาได้ นะแล้วก็เป็นเศรษฐกิจเขาก็ happy เราก็ happy
ครับ
ใช่ไหม
อืมครับก็เท่ากับว่ารัฐบาลเนี่ยต้องจัดระบบแรงงานต่างด้าวให้ถูกกฎหมาย
ชัดเจนฮะใช่ใช่ใช่ทุกวันนี้เราควบคุม
และกำหนดกรอบขอบเขต อืม
เราใช้แนวยุทธศาสตร์กำกับควบคุม
ครับ
นะซึ่งก็ถูกแต่ว่ามันต้องทำเชิงมิติเศรษฐกิจด้วย
อืม
ว่าเฮ้ยเราจะดูตัวอย่างอย่างมาเลเซียอย่างเงี้ยใช่ไหม นะครับญี่ปุ่นใช่ไหมเกาหลีใต้เงี้ยเรารู้นี่คนไทยไปเป็น season ไปเก็บอะไรสตรอเบอรี่ไปแล้วเรารู้ดีเห็นไหมไปกันค่าแรงก็ดีเนี่ยเราต้องมีระบบอย่างนี้ฮะแล้วก็การควบคุมแล้วก็สีเทามันจะหายไป
ครับ
ความต้องการมันมีไงคนมันก็เอามาแบบผิดกฎหมายมันก็เกิดสีเทาเดี๋ยวนี้เขาเหมากัน20,000
อืม ฮะ
นะครับแบบอะไร one stop service เลย นะครับจากกะเหรี่ยงเนี่ยส่งมาถึงบ้านกรุงเทพเนี่ย20,000เหมาเลยฮะ
อ๋อทำให้ถูกกฎหมายใช่ไหมฮะหรือ
ไม่ครับผิดกฎหมาย
โอ้โห
ผีน้อยค่ะ
ขน มาคือคนละ 20,000คือค่าเดินทางอะฮะ
ใช่ใช่
ฮะ
ทุกอย่างหมดฮะ
อ๋อ
เสร็จ
อืมอืมอืม
ส่งถึงบ้าน
ครับ
กทมกทมและปริมณฑล
อ๋อไม่ต้องมีบัตรหรือยังไงฮะ
อืม
ไม่มีบัตรไม่มีบัตรอยู่แล้วช่วงนี้บัตรแทบออกไม่ได้เพราะว่าพม่าเรื่อง
อ๋อครับ
MOU อะไรเขาจบไปหมดแล้วฮะเขาไม่ได้ทำละ
ฮะฮะ
เขาลบกันแล้ววันนี้เขาไม่ได้คุยเรื่องนี้ละ
อืม อืมอืมอืม
แล้วในพวกนี้ที่ทะลักมาเนี่ยนะ คนที่พอมีตังค์หน่อยเนี่ยเขา20,000ส่งถึงบ้าน
เออ
นะอีกพวกหนึ่งก็คือที่ไม่มีตังค์ก็ต้องลักลอบที่เราจับได้คือพวกนี้
ฮะ
ข้ามแม่น้ำเมยมาข้ามมาเลยมาเดินตามป่าตามเขา
อืม
แต่พวกที่ตรงเนี้ยมันสีเทาไงผม
ฮะ
ไม่ได้บอกว่าใคร มีคอร์รัปชันหรืออะไรนะแต่บอกมันเป็นธุรกิจสีเทา
อืมอืม ครับ อืม
ใช่ไหมมันเขามีกระบวนการน่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ ไฟเขียวมาตลอดเลยตั้งแต่ชายแดนจนมาถึง ที่ จุดหมายปลายทางนะ
ฮะ อืม ครับก็เท่ากับว่ารัฐบาลจะต้องมีมาตรการแล้วก็นโยบายแรงงานต่างด้าวที่ชัดเจนว่าจะไปทิศทางไหนนะฮะ
ใช่ใช่ ซึ่งมันจะเป็นสีเทาอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ฮะต้องชัดเจนในตรงนี้มิติดีนะเพราะว่าเรามาจัดระเบียบเลยแต่ว่าไม่ใช่เน้นควบคุมกำกับ
ครับ อืม
ใช่ไหมมันต้องเป็นลักษณะมาเชิงคือต้องมีด้วยผมบอกว่าไม่ใช่มีแต่ว่ามันต้องเชิงมิติแรงงานว่าเราจะประโยชน์มาใช้แรงงานยังไง
อืม
เราคุมเขาได้ดีกว่าฮะความต้องการจริงๆตอนเนี้ย
ครับ
อยู่ในประเทศไทยแรงงานต่างด้าวรวมๆกันนะประมาณ3.3 ล้านใช่ไหม
ครับ
3.3 ล้านเนี่ยสูงสุดนะในรอบประวัติการที่เคยมีถูกกฎหมายนะแ
อืม ครับ
ค่ะ
ต่จริงๆมันยังมีกี่ล้านน่ะ
ฮะ
บางคนพูด2 ล้าน3 ล้านคน
ครับ
นะครับ demand มันมีอ่ะ
อืม
แล้วโดยเฉพาะภาคเกษตรเนี่ยเกษตรมันแรงงานถูกกฎหมายมีไม่ได้นะ
ค่ะ
เพราะมันไม่มีนายจ้าง ใช่ไหมคุณกรีดยางเดี๋ยวมันไปหน้ายางผัดไปเขาก็ไปทำอย่างอื่นนะไปทำอ้อยไปทำอะไรน้ำตาลไปทำอะไรเขาก็โยกย้าย
ฮะ
ประมงปศุสัตว์พวกนี้มันไม่มีนายจ้างชัดเจนไง
อืม
มันเลยขึ้นทะเบียนไม่ได้
ครับ อา ครับ ก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงแล้วก็โอกาสนะครับเรื่องของแรงงานต่างด้าว
ใช่ใช่แต่สิ่งและโอกาสต้อง
ครับ อีกเรื่องหนึ่งฮะท่านฮะตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยขับเคลื่อนไปสู่ smart technology ฮะนำ AI มาใช้ประโยชน์แทนมนุษย์การที่ AI มาแทนมนุษย์เนี่ยจะทำให้คนตกงานเยอะมากขึ้นไหมครับเนี่ย
จริงๆมันเทคโนโลยีเนี่ยในแต่ละช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะยุคที่1ที่2ที่3เนี่ยนี่ที่4แล้วมันจะไปที่5ทุกๆช่วงเนี่ยมันการเปลี่ยนแปลง นะมันก็ทำให้คนส่วนหนึ่ง ต้องเปลี่ยนอาชีพ ปรับตัวไม่ได้ก็เปลี่ยนอาชีพใช่ไหมแต่ก่อนคน ยุคใช้ steam ใช้ไอ้น้ำใช่ไหมก็มีคนพวกหนึ่ง ที่เคยใช้แรงงานก็อยู่ไม่ได้
ครับ
ตอนหลังเป็นเครื่องจักร ตอนหลังเป็น machinery ใช่ไหม automation นั้น AI เนี่ยมันก็เป็นโปรแกรมที่อยู่ที่คุณจะไปใส่อยู่ที่ตรงไหนใช่ไหมจริงๆมันอยู่ใกล้ตัวเรามากนะ
ค่ะ
ครับ mobile ไงที่เราถือทุกวันนี้ AI เต็มไปหมดคุณสังเกตไหม
ครับ
อืม
คุณเข้าไป YouTube อย่างเงี้ยมันจะจำเลยนะคุณชอบดู
ค่ะ
ประเภทละครประเภทละคดีประเภทอะไรมันจะจำไว้มันจะขึ้นมาประจำเห็นไหมสังเกตไหม
ครับ
ใช่ไหม
อืม
หรือ Netflix เนี่ยถ้าใครมี Netflix เอ็นหนังเนี่ยมันก็จะจำไว้ว่าคุณชอบดูประเภทไหน
ค่ะ
นะ Open AI มันก็อยู่ในมือถือของเราเนี่ยนะครับหรือไอ้ Google Bard เนี่ย นะ ก็เป็น AI ประเภทผมใช้ประจำเนี่ยเมื่อวานก็ยังใช้อยู่ ในการ
ฮะ
search ข้อมูลเนี่ยนะเพราะ AI เนี่ยมันอยู่กับใน มันใกล้ตัวเรามากนะมันอยู่ในครัวเรือน ใช่ไหมแล้วตอนนี้ในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเนี่ยมันอยู่ในตามสำนักงานตามอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ นะไอ้ robot เนี่ยเราจะไปนึกว่า robot ที่มันตัวใหญ่ๆนะจริง robot ในบ้านเราก็ไอ้นี่นะไอ้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ย
ครับ
ตัวเล็กๆอะ
อืม
เห็นไหม
ฮะ
ใช่ไหมไปทานอาหารเมื่อวันอาทิตย์ผมไปนั่งทานอาหารร้านหนึ่งไม่ใหญ่โตนะมันก็มี robot ถือถาดมา
มาเสิร์ฟใช่ไหมคะ
ใช่ไหม มี robot ถือถาดมาแรกๆก็อาจจะ
ครับ
ดูเหมือนกับทำเป็น เป็นของอะไรของเรียกแขกแต่ผมดูแล้วเขาไม่ได้ใช้เรียกแขกนะ
ใช้จริง
มี 4-5 ตัวเดินจริงๆเลยเพราะคนมันไม่มี
ครับ ฮะ
จริงๆ ก็มาอยู่ในที่ตรงนี้นะ robot ทีนี้มันก็ไปใช้ในโรงงานก็เป็นเครื่อง อะไรนะ ไอ้เป็นแขนกลแขนจับอะไรพวกนี้เนี่ยนะผมไปดูโรงงานหนึ่งเนี่ยเขา
ฮะ
เอาไอ้ตัว robot เข้ามาใช้ในสายการผลิตเขาเนี่ยในลายหนึ่งเนี่ย10 คนเนี่ยมันเหลือคนเดียว
ครับ
เหลือคนเดียวนะแล้วก็โรงงานทำอะไหล่รถใหญ่ของญี่ปุ่นแห่งหนึ่งเนี่ย เมื่อ3 ปี ผมไปดูเขาในฐานะเป็นประธานสภาที่ปรึกษาแรงงานเนี่ยไปดูเขาเนี่ยคนก็ 50,000 ไอ้ 5,000 ไปดูอีกทีเมื่อเร็วๆเนี่ยเหลือ 2,500
อืมครึ่งครึ่งเลยค่ะ
เขาเอาระบบ automation เข้ามามันลดไปครึ่งเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ท่านถามว่าน่ากลัวไหม มันก็ปรับตัวไม่ได้มันก็อยู่ยาก
อืม
แต่ว่าเนื่องจากสังคมไทยเนี่ย เรามีคนรุ่นเก่าๆเนี่ยมันก็ทยอยหายออกไปจากแรงงาน
ฮะ
ทุกๆปีเรามีคนเสียชีวิตประมาณ 500,000 คนอ่ะ นึกออกไหมฮะ
ครับ
ทุกๆปีเนี่ยใช่ไหมมันก็จะมีคนลดน้อยลงมันก็จะมาจังหวะเดียวกับ AI นะเขาเข้ามาเนี่ยมันก็คงจะทดแทนกันได้แต่สำคัญคือต้องปรับตัวคนอายุ30 40เนี่ยนี่สำคัญ
ฮะ
คุณต้องอยู่กับเขาอ่ะ
อืม
คุณต้องปรับตัวได้อย่าไปปฏิเสธ
อืม ครับนี่ก็คือเรื่องของสถานการณ์แรงงานไทยภายใต้ความเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับหลักๆเนี่ยก็คือต้องปรับตัวนะครับรวมถึงรัฐบาลจะต้องมีนโยบายที่ชัดเจนในการ เติมเต็มเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานเมียนมาที่จะเข้าสู่ประเทศไทยตรงนี้นะครับมีการจัดระบบให้เป็นระเบียบทางด้านของเศรษฐกิจนะครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณดร.ธนิตโสรัตน์ครับรองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทยที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ